อันนี้ก็ข้าวเหนียวลืมผัวค่ะพี่น้องค่ะ ใบใส่หลาย ฉันใส่ มิตรภาพดีๆมีน้ำใจ กินข้าวเสร็จก็ทำงาน เจียวบองตำไปเอง ตำใส่กับ กินข้าวกินข้าวกันทุกคนนึ่งปลา ผักกระถิน มะเขือลบแล้วเราก็ไปลง ลงเด็กๆนั่นล่ะ ลงพระ ลงอันเดียว เมื่อคืน บ่ได้เอาไข่เอาหยังมาเฮ็ดนา บ่ได้เฮ็ดสังขยา ม่วนกินซื่อ ลบอันหนึ่งก็แทนสองเพิ่นว่า ลบแล้วเราก็ไปลง ลงเด็กๆนั่นล่ะ ลงพระ ลงอันเดียว เมื่อคืน เตรียมทำงานต่อไป มิตรภาพดีๆมีน้ำใจ กินข้าวเสร็จก็ทำงาน เจียวบองตำไปเอง ตำใส่กับ บ่ได้เอาไข่เอาหยังมาเฮ็ดนา บ่ได้เฮ็ดสังขยา ม่วนกินซื่อ มิตรภาพดีๆมีน้ำใจ แทน ก็บ่ฮู้ว่าเฮ็ดถูกหรือผิดบ่ฮู้ได้ยินแต่เพิ่นว่า คล้องกุญแจไว้แล้วไปได้ลบออกโลดเพิ่นว่า บ่ได้เอาไข่เอาหยังมาเฮ็ดนา บ่ได้เฮ็ดสังขยา ม่วนกินซื่อ อันนี้ก็ข้าวเหนียวลืมผัวค่ะพี่น้องค่ะ ใบใส่หลาย ฉันใส่ กินข้าวกินข้าวกันทุกคนนึ่งปลา ผักกระถิน มะเขือหลายคนก็จะดำกว่านี้เนาะ พี่น้องฝากมาให้ ก็เลยหนึ่ง อย่าลืมด้วยพี่น้อง ตรวจสอบหลังบ้านด้วยนะคะทุกคน ตื่นขึ้นลบแล้วเราก็ไปลง ลงเด็กๆนั่นแหละ ลงพระ ลงอันเดียว เมื่อคืน หนึ่งกะเลม่วนใส่ หนึ่งกะเลม่วนใส่ เตรียมทำงานต่อไป แท่น ก็บ่ฮู้ว่าเฮ็ดถือหรือผิดบ่ฮู้ได้ยินแต่เพิ่นว่า คล้องกุญแจไว้แล้วไปได้ลบออกโลดเพิ่นว่า มิตรภาพดีๆมีน้ำใจ ปุ๊บบ่ไง ข้าวเหนียวลืมผัวเพราะว่าลบคลิปหลาย ไปลบหลังบ้านหลาย มองใส่กุญแจหลายหลาย เมื่อคืนก็เข้าไป สาม กินข้าวเสร็จก็ทำงาน เจียวบองตำไปเอง ตำใส่กับ อย่าลืมด้วยพี่น้อง ตรวจสอบหลังบ้านด้วยนะคะทุกคน ตื่นขึ้น ค่ะสวัสดีค่ะ กินข้าวเสร็จก็ทำงาน เจียวบองตำไปเอง ตำใส่กับ หนึ่งกะเลม่วนใส่ อัด นึ่ง แจ่วบองทำเองลอยคุยแล้ว ให้ลูก เนี่ยคุยมือเสาแท่น ก็บ่ฮู้ว่าเฮ็ดถือหรือผิดบ่ฮู้ได้ยินแต่เพิ่นว่า คล้องกุญแจไว้แล้วไปได้ลบออกโลดเพิ่นว่า แท่น ก็บ่ฮู้ว่าเฮ็ดถือหรือผิดบ่ฮู้ได้ยินแต่เพิ่นว่า คล้องกุญแจไว้แล้วไปได้ลบออกโลดเพิ่นว่า อย่าลืมด้วยพี่น้อง ตรวจสอบหลังบ้านด้วยนะคะทุกคน ตื่นขึ้น อันนี้ก็ข้าวเหนียวลืมผัวค่ะพี่น้องค่ะ ใบใส่หลาย ขันใส่ นึ่ง แจ่วบองทำเองลอยคุยแล้ว ให้ลูก เนี่ยคุยมือเสาเพราะว่าลบคลิปหลาย ไปลบหลังบ้านหลาย มองใส่กุญแจหลายหลาย เมื่อคืนก็เข้าไป สาม ขออนุญาตใส่มือด้วยค่ะ กินข้าวเหนียว แทน ก็บ่ฮู้ว่าเฮ็ดถือหรือผิดบ่ฮู้ได้ยินแต่เพิ่นว่า คล้องกุญแจไว้แล้วไปได้ลบออกโลดเพิ่นว่า อย่าลืมด้วยพี่น้อง ตรวจสอบหลังบ้านด้วยนะคะทุกคน ตื่นขึ้น ขออนุญาตใส่มือด้วยค่ะ กินข้าวเหนียว มองขึ้นเนี่ย ไปเจอจังๆสามหมองก็ลบออก ไปพออดลบบ่ได้พี่น้องคะ ลบออกแล้วมาเฮ็ด ขออนุญาตใส่มือด้วยค่ะ กินข้าวเหนียว มิตรภาพดีๆมีน้ำใจ กินข้าวเสร็จก็ทำงาน เจียวบองตำไปเอง ตำใส่แท่น ก็บ่ฮู้ว่าเฮ็ดถือหรือผิดบ่ฮู้ได้ยินแต่เพิ่นว่า คล้องกุญแจไว้แล้วไปได้ลบออกโลดเพิ่นว่า ขออนุญาตใส่มือด้วยค่ะ กินข้าวเหนียว เพราะว่าลบคลิปหลาย ไปลบหลังบ้านหลาย มองใส่กุญแจหลายหลาย เมื่อคืนก็เข้าไป สาม ขออนุญาตใส่มือด้วยค่ะ กินข้าวเหนียว ขออนุญาตใส่มือด้วยค่ะ กินข้าวเหนียว จังว่าเฮ็ดไว้ เมื่อคืนก็ลง อัด นึ่ง แจ่วบองทำเองลอยคุยแล้ว ให้ลูก นี่คุยมือเสาลบอันหนึ่งกระแท่นสองเพิ่นว่า มองเพื่อนเนี่ย ไปเจอจังๆสามหมองก็ลบออก ไปพออดลบบ่ได้พี่น้องคะ ลบออกแล้วมาเฮ็ดเพราะว่าลบคลิปหลาย ไปลบหลังบ้านหลาย มองใส่กุญแจหลายหลาย เมื่อคืนก็เข้าไป สาม อันนี้ก็ข้าวเหนียวลืมผัวค่ะพี่น้องค่ะ ใบใส่หลาย คันใส่ อย่าลืมด้วยพี่น้อง ตรวจสอบหลังบ้านด้วยนะคะทุกคน ตื่นขึ้น ค่ะสวัสดีค่ะ เพราะว่าลบคลิปหลาย ไปลบหลังบ้านหลาย มองใส่กุญแจหลายหลาย เมื่อคืนก็เข้าไป สาม ขออนุญาตใส่มือด้วยค่ะ กินข้าวเหนียว ลงอัดคลิปไว้ ก็จะอัดหยัง เฮ็ดหยังก็อัดไปขึ้นมา ก็เข้าไปดูหลังบ้านด้วยไปปัดกวาดออกให้เรียบร้อย ค่ะ ขอบคุณในการรับชมนะคะคลิปนี้กับป้าพี่พ่อน้องกินเขาวด้วยค่ะเด้อ ลงอัดคลิปไว้ ก็จะอัดหยัง เฮ็ดหยังก็อัดไป ลบแล้วเราก็ไปลง ลงเด็กๆนั่นล่ะ ลงพระ ลงอันเดียว เมื่อคืน กินข้าวกินข้าวกันทุกคนนึ่งปลา ผักกระถิน มะเขือมองเพื่อนเนี่ย ไปเจอจังๆสามหมองก็ลบออก ไปพออดลบบ่ได้พี่น้องคะ